ครับเราก็มาเริ่มศึกษากันบทที่หนึ่งกันเลยนะครับ ก็เป็นการ rebeat ในโปรแกรม Virtual ดี เจ นะครับ แล้วก็ไปเปิดโปรแกรม Virtual ดี เจ ที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ นะครับ พอเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็จะพบกันหน้าตาของโปรแกรมนะครับ คือขั้นแรกนะครับเราต้องเอ่อ ตั้งโจทย์ตัวเองก่อนนะครับว่าเราต้องการจะ mix เพลงอะไร แนวไหน beat เท่าไหร่นะครับ แต่วันนี้ผมจะเออสอนการ mix ใน ACID โดยใช้ mix แนว dance นะครับ ซึ่งก็ beat ก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ก็เป็นแนวที่หลายๆคนคุ้นเคยนะครับ มาถึงขั้นตอนการ rebeat นะครับ เราก็จะนำเพลงนะครับ ก็ใช้วิธีบ้านๆเลยแล้วกันนะครับ ก็คือจะนำเพลง เอ่อผมขอเรียกว่าเพลงหลักแล้วกันนะครับ ก็ไปยัดใส่นะฮะ ก็ยัดใส่ deck แรกเลยนะครับ แล้วต่อมานะครับก็จะเป็นตัว Sound Loop นะครับ ที่เราต้องการจะผสมไปนะฮะ แล้วก็เอาไปใส่นะครับ ทีนี้การ rebeat คืออะไรนะครับ ก็คือเราจะให้ beat นะครับ ก็คือความเร็วนะครับ คือให้ทั้งสองฝั่งนั้นตรงกันนะครับ ก็คือสอดคล้องกัน ถ้า beat ไม่ตรงกันแล้วนะครับ mix เท่าไหร่ก็จะตีกันนะครับ เพลงก็จะตีกันจะไม่เข้ากันนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่อง beat นี่คือเรื่องสำคัญนะครับ ต้องทำให้ beat นั้นเท่ากัน เพลงถึงจะออกมาเรียบร้อยนะฮะ ส่วนสำหรับใครรู้วิธีการ rebeat อย่างอื่นนะครับ ก็สามารถใช้โปรแกรมอื่นได้นะครับ ผมไม่ได้กะตายตัวว่าต้องใช้โปรแกรม Virtual ดี เจ อย่างเดียวนะครับ อาจจะใช้โปรแกรมอื่นในการรีมิกก็ได้นะครับ แต่สำหรับข้อดีของ Virtual ดี เจ คือ ก่อนที่ เราจะ rebeat เนี่ย เราสามารถ mix ทดสอบก่อนได้นะครับ ลอง ลอง mix เล่นๆใน vDJ ดูว่า loop ตัวนี้กับเพลงตัวนี้เข้ากันไหมนะครับ สามารถออลองลดตรงนี้ตรงนี้ดูก่อนได้นะครับ ก่อนที่จะไปรีมิกจริงกันใน ACID Pro นะครับ เรามาดู หน้าตาโปรแกรม Virtual ดี เจ กันต่อนะครับ ที่เมาส์ผมชี้นะครับ ตรงนี้ก็จะออบอก beat นะครับ ก็คือ บี พี เอ็ม นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Sound Loop นะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ สำหรับเเพลงหลักตรงนี้นะ ก็เพลงของเราก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ ต้องปรับให้ตัวเพลงตัวนี้นะครับ beat เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็กดที่ตัว sync นะครับ พอกดตัว sync แล้วนะครับ beat ก็จะมาเท่ากันนะครับ เมื่อเราเอ่อต้องการ beat ที่เร็วกว่านี้นะครับ เราก็สามารถปรับได้จากตรงนี้นะครับ ที่เมาส์ผมชี้ ปรับตามความเราพอใจนะครับ แต่ก็อย่าลืมว่าอีกฝั่งนะครับ เราต้องปรับให้เท่ากันด้วยนะครับ เราก็ต้องกด sync ให้เหมือนกันนะครับ beat ก็จะเท่ากันนะครับ แล้วก็เวลาบันทึกนะครับ เราก็จะบันทึกทั้งสองฝั่งนะครับ เพราะว่าเราเปลี่ยนแปลงทั้งสองฝั่ง แต่ทีนี้ผมจะกลับไปที่ beat หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ทีนี้เราเปลี่ยนแปลงแค่ฝั่งทางเพลงหลักอย่างเดียวนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ทีนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ฝั่งของ loop เราก็ไม่ต้อง rebeat อะไรไม่ต้อง record นะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับ แต่สำหรับ Sound Loop ตัวนี้นะครับ คือที่จริงยังไม่ได้เป็น loop นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปตัดกันให้เป็น loop กันในโปรแกรมมันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเออแจกไปให้ด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆได้ลองไปตัดใช้งานกันดู แล้วก็วิธีการใช้ loop สำเร็จนะครับ ที่ไม่ว่าจะโหลดมาหรือว่าตัดเองก็ดีนะครับ เดี๋ยวเราจะเอ่อไปสอนกันใน ACID ในบทต่อไปนะครับ ทีนี้เมื่อเราปรับ beat เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมา record กันนะฮะอ่ะขออภัยครับ ก่อน record นะครับ แล้วก็มาทดลอง mix กันก่อนนะครับ ว่าเพลงมันเข้ากันไหมนะครับ ทีนี้ผมก็จะล็อกนะครับ ล็อก ล็อกไป สิบหก ช่องนะครับ เพื่อให้ sound loop นั้นวนนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมไม่ได้ตัดมานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลอง test ว่าวนโอเคไหมโอเคครับ ก็ถือว่าวนใช้ได้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาลองผสมกันดูก่อนนะครับ ว่าตัวเพลงนั้นเข้ากับ loop ไหมนะครับ
If I, I get to know your name, well, if I could trace your private number, baby. All I know is that to me, you look like you're having fun. Open up your loving arms. I want some, want some. I set my sights on you. If I, I've got to have my way now, baby. All I know is that to me, you look like you're having fun. Open up your loving arms, watch out, here I come. You spin me Right round, baby, right round, like a record, baby, right round, round, round.
โอเคนะครับ ก็ถือว่าเพลงเข้ากับลูปกันดีนะครับ แล้วก็เอาเป็นว่าใช้ได้นะครับ ก็ทีนี้เราก็จะมา record กันนะครับ เราก็จะมา record ฝั่งที่เรา รีบีท ก็คือฝั่งเพลงหลักนะครับ แล้วก็ไปที่หัวข้อ record ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ จากนั้นก็ไปที่ config นะครับ ข้างบนนี้นะครับ เราก็จะตั้งโฟลเดอร์เป้าหมายสำหรับที่เราจะเอ่อ record นะครับ ก็คือจะไปเก็บไว้ที่ไหนนั่นเองนะครับ เราก็กดไปด้านหลังหน้าตรงนี้นะฮะ แล้วทีนี้ก็เลือกนะครับ จุดเป้าหมายที่เราจะไปเก็บไม่ว่าจะได้ C ได้ D ก็แล้วแต่นะครับ ตอนนี้เอาง่ายๆก็คือผมจะเก็บไว้ที่ Desktop นะครับ นะฮะ แล้วผมก็จะตั้งชื่อนะครับ ก็ตามความสะดวกของแต่ละคนนะฮะ ผมก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วกันนะครับ ก็คือทุกครั้งที่ Record นะครับ ก็คือ ถ้าไม่ต้องการให้มันไปทับไฟล์เดิมนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนชื่อตรงนี้อยู่ด้วยนะครับ จากนั้นก็กด Save นะครับ ส่วนต่อมาเป็น Format นะครับ Format ก็จะมีให้เลือกแบบ Wave แล้วก็ เอ็ม พี สาม นะครับ ไฟล์ Wave เสียงก็จะดีนะฮะ แต่ว่าความหนาของเอ่อเอ่อขนาดไฟล์ก็จะเยอะนะฮะ ก็จะสูงตามนะครับ แต่ทีนี้ผมขอเลือกเป็น เอ็ม พี สาม นะครับ แล้วก็ bitrate นะครับ bitrate ตรงนี้นะครับ เราจะเลือก เอ่อ ร้อยยี่สิบแปด ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ผมขอเลือกเป็น ร้อยยี่สิบ นะ เอ่อ สามร้อยยี่สิบ นะครับ ก็กดโอเคนะครับ ทีนี้เราก็กด Start Record ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมากด Play นะฮะ
If I, I get to know your name.
สมมุติว่าเรา record จนจบแล้วนะครับ แต่ตรงนี้ผม record ไฟล์เก็บเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เอ่อ รีบีท เสร็จแล้วนะฮะ พอเรา record เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ปิดโปรแกรมได้เลยแล้วได้เลยนะครับ ก็มีทิปอยู่นิดหนึ่งนะครับสำหรับเรื่องคีย์เสียงนะครับ เวลาเราปรับ beat แล้วเนี่ยคีย์เสียงต้องสูงตามความเร็วของเพลงนะครับ ทีนี้วิธีแก้นะครับให้เอ่อเสียงไม่สูงเกินไปนะครับเราก็จะมาล็อกคีย์เสียงกันนะครับ โดยวิธีล็อกเราก็ดูที่เมาส์นะครับ แล้วก็ไปกดตรงล็อกคีย์เสียงนะครับ แล้วตรงนี้นะครับก็เป็นที่เขียนว่า Effect นะครับ แล้วก็ไปเลือกนะครับ ตัวที่เขียนว่าคีย์นะครับ พอกดไปแล้วนะครับ เราก็กดให้มันทำงานตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ พอกดไปแล้วก็ลองมาฟังดูนะฮะ
Well, if I could trace your
เดี๋ยวผมเอาออกนะครับ
All I know is that to me, you look like
ก็จะใช้หรือไม่ใช้ก็แล้วแต่ความเหมาะสมนะครับ ว่าเสียงโอเคไหมนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ รีบีตนะครับ แล้วก็ปิดโปรแกรมไปนะครับ ทีนี้ไฟล์แล้วก็จะมาบันทึกไว้ที่ เราตั้งเอาไว้นะครับ ก็คือไฟล์ตัวนี้นะครับ
If I
โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปรีมิกกันจริงๆในโปรแกรม ACID Pro กันเลยนะครับ